คราวที่แล้วเราเรียนนโยบายการคลังไปแล้วนะครับ ทบทวนว่า รัฐบาลมีนโยบายอยู่สอง สองทางใช่ไหมสองมือซ้ายมือมือซ้ายมือขวา ที่ในการบริหารประเทศ นะฮะ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายทางเศรษฐกิจ ก็คือการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ รักษาเสถียรภาพทางราคาเป็นต้นนะครับ เครื่องมือ ของรัฐบาล นะฮะในการบริหารประเทศ ในการบริหารเศรษฐกิจ เรียนไปแล้วเมื่อคราวที่แล้วคือบทที่แปด ได้แก่นโยบายการคลัง นโยบายการคลังก็ เกี่ยวกับอะไรครับ ง่ายๆสองอย่าง ก็คือรายรับรายจ่ายรัฐบาล นะรายรับรายจ่าย ก็คือการบริหารรายรับรายจ่ายเพื่อ อ่า แทรกแซงระบบเศรษฐกิจ นะฮะ วันนี้ที่เราจะเรียนก็คือ นโยบายการเงิน นะครับ นโยบายการเงิน ซึ่งก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะที่ไม่ใช่เกี่ยวกับรายรับรายจ่ายแต่เกี่ยวกับ นโยบายด้านการเงินเช่น อัตราดอกเบี้ย ปริมาณเงินในตลาดการพิมพ์แบงก์การพิมพ์เงิน นะการเข้ามาซื้อขาย เงินบาทอัตราแลกเปลี่ยน เป็นต้นนะครับ ตลาดการเงิน นะฮะภาษาอังกฤษ financial financial แปลว่าการเงิน market นะครับตลาด ในอดีตที่ผ่านมานะก็มีตั้งแต่เราก่อตั้งริเริ่มระบบ เศรษฐกิจเศรษฐศาสตร์เนี่ยนะครับ ก็มีคนให้คำจำกัดความเกี่ยวกับคำว่าเงิน เรามาดูว่าเงินคืออะไร เรารู้ไหมว่าเงินคืออะไรครับ ทำไมต้องมีเงิน ถ้าเราเรียนเศรษฐศาสตร์ ม.ปลายที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่นิยมคำตอบ เงินคืออะไร ตัวกลางใช่ไหม ในการแลกเปลี่ยนสินค้าใช่ไหมครับ อ่าอันนี้ก็คือความ หมายกว้างๆของคำว่าเงินในอดีตเลยเนี่ยเราค้าขายโดยการอะไรครับ เดาได้ไหมเอาของมาแลกกัน นะไม่มีเงิน ในอดีตยังไม่มีเงินเนี่ย ก็ต่างคนก็ต่างผลิต มีในใน A กับใน B ก็ ผลิตสินค้ากันคนละชนิดนะ เพราะว่าใน A ก็ผลิตข้าว ใน B ก็ผลิตอ่าไก่ แล้วก็ เอาข้าวมาแลกไก่ แลกกัน นะ ต่างคนก็ แลกกันแต่ก็ต้องมีอัตราใช่ไหมเช่น หนึ่งไก่หนึ่งตัวเท่ากับสมมติว่า ไก่หนึ่งตัว เท่ากับข้าวสองกิโลเป็นต้น สองกิโลกรัมอย่างเงี้ย ก็แลกกันเป็นหน่วยเลยหน่วยของสินค้าในสมัยก่อน ที่ยังไม่มีวิวัฒนาการทางด้านระบบเงินตราขึ้นมานะครับ แต่ทีนี้เนี่ยก็ได้มีคนที่เริ่ม ใช้เงินเป็นตัวกลางนะครับ เงินเป็นตัวกลางหมายความว่า แทนที่เราจะเอาไก่กับข้าวมาแลกกันตรงๆ ข้าว ไก่ เราก็เอาข้าว ไปแลกเป็นเงินก่อน นะ เอาข้าวมาแลกเป็นเงิน ก็คือเอาไปขาย ไก่ก็เอามาแลกเป็นเงิน นะครับ แล้วก็เอาเงินเนี่ย ไปซื้อของอีกทีหนึ่งแลกกัน นะ เช่นข้าวขายได้ ห้าสิบบาท นะหรือว่าข้าวเขาขายได้ห้าสิบบาท ไก่ก็ เอาไก่ตัวละห้าสิบบาทเนี่ยก็ต้องเอาเงินจำนวนเท่ากันไปซื้อนะครับ เป็นต้น เดวิดฮูมนะอันนี้หลายปีมาแล้วนะ เป็นนักเศรษฐศาสตร์สมัยก่อนเขาให้คำจำกัดความ มาว่าเงินนะครับ เป็นเครื่องมือหนึ่งนะที่ทุกคนเห็นพ้องต้องกัน ว่ามันมีมูลค่า เห็นพ้องต้องกันว่ามีมูลค่าและ ใช้เป็นตัวกลางเพื่ออำนวยความสะดวกในการซื้อขายสินค้า นะ อีวานซีจอห์นสันกับวิลเลียมนะชื่อชื่ออะไรไม่สำคัญนะครับ อ่า ดูที่เนื้อหาว่า เขาบอกว่าเงินเป็นอะไรก็ได้ นะในสมัยก่อนก็เป็นอะไรครับเป็นหอยหายากนะเปลือกหอย อาจจะเป็นทองคำ หรืออาจจะเป็นเงินเอามาปั๊มเป็นตาหรือจะอาจจะเป็นโลหะบางอย่าง ที่หายากเงินจะเป็นอะไรก็ได้ที่ทุกคนในสังคมนั้นเนี่ยที่ใช้เงินเนี่ย ยอมรับร่วมกันว่ามันมีมูลค่า นะ ตามที่เรากำหนดไว้และเอาใช้เป็นสื่อกลางในการชำระหนี้ชำระหนี้ก็คือซื้อของนั่นแหละ ถ้าเรารับของมาจากใคร ถ้าเรายังไม่จ่ายเงินเราก็เป็นหนี้เขานะครับ การเอาเงินไปจ่ายคือการชำระหนี้ สังคมทุกวันนี้อยู่บนความเชื่อ ถามว่าแบงค์แบงค์ที่เรามีอยู่เนี่ย สมมติว่าเนี้ยแบงค์พันจริงๆมันมีค่าเท่าไหร่ แบงค์พันมีค่าเท่าไหร่ มันมีค่าแค่ไม่กี่สิบบาท ถ้าเอาคือกระดาษใบหนึ่งนึกออกปะ กระดาษใบหนึ่งแต่ไปพิมพ์ให้เป็นรูปแล้วมีตัวเลข แต่ทุกคนยอมรับว่ามันมีค่าพันหนึ่ง ซึ่งมันเกินความจริง ถ้าวันหนึ่ง เรายอมรับเราบอกว่าเนี่ยมีราคาพันหนึ่ง แต่เจ้าของร้านขายของชำบอกว่า ไม่เอามันไม่มีค่า เราจะไปซื้อของจากเขาเขาจะเอาเงินเอาแบงค์พันไปให้เขาเขาจะให้ของเราไหมก็ไม่ให้ ใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยเงินเนี่ยอยู่บนพื้นฐานว่าทุกคนเนี่ยยอมรับร่วมกันว่าไอ้ตัวกลางตัวนี้มันมีค่า ถ้าวันหนึ่งคนไม่ยอมรับขึ้นมา เงินก็เป็นแค่กระดาษ เคยเกิดเหตุการณ์นี้นะในสมัยสงครามโลกใช่ไหม สงครามโลกคุณจะมีเงินเป็นหีบ เป็นแบงก์อ่ะ เงินก็ไม่มีค่าอะไร นะครับ เพราะอะไรเพราะในสมัยสงครามเนี่ยเขาต้องการอะไรเป็นหลักครับอาหารน้ำยารักษาโรค ใช่ไหม ต่อให้คุณเอาเงินกระดาษมากองไว้อะแต่เขาอีกจะอดตายเนี่ยเขาก็ไม่ยอมให้ของคุณหรอก นะครับ ดังนั้นเนี่ยการใช้เงินก็เป็นข้อดีแต่เราก็ต้องระวังด้วยว่า อย่าถืออย่ายึดว่าเงินเนี่ยมันมีค่า หลายคนก็เลยแปลงเงินไปเป็นที่ดิน นะที่ดินหรือสินทรัพย์หรือบ้าน มันมีค่าแน่นอนกว่าเพราะมันมีค่าใช่ไหมมีที่ดิน บางคนก็ไม่อยากจะเก็บแบงก์หรือเก็บยิ่งเอาเงินไปฝากไว้ในธนาคารเนี่ย มันเป็นแค่ตัวเลข ตัวเลขที่ขึ้นอยู่ในสมุด วันหนึ่งธนาคารก็ทำตัวเลขนี้หายทำไงอ่ะ เกิดไฟไหม้สมมตินะสมัยก่อนถ้าไม่มีคอมพิวเตอร์ ไม่มีการเก็บข้อมูลแล้วเกิดไฟไหม้ธนาคารมาใครเป็นคนยืนยันว่าเรามีเงินเท่านี้อ่ะ ยิ่งไม่มีหลักอะไรเลยเพราะว่ามันเป็นเหมือน มันเป็นอ่าสิ่งที่จับต้องไม่ได้นะบางครั้ง ดังนั้นเนี่ยเราต้องเงินมีประโยชน์แต่เราต้องอ่า ใช้เงินให้ฉลาดนะครับ อีกคนหนึ่งนะพูดคล้ายๆกันนะก็คือทั้งหมดเนี่ยทุกคนก็คิดเหมือนกันนะครับว่าเงินก็คือ เป็นที่ยอมรับแล้วก็ใช้ในการชำระหนี้นะครับมีหน่วยวัดมูลค่าเป็นบาทเป็นดอลลาร์ เป็นเยนก็แล้วแต่ อีกอันหนึ่งที่น่าคิดก็คือว่ายกตัวอย่าง สิ่งที่คล้ายๆเงินก็คือเพชร ทองคำ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทุกคน อุปโลกหรือยอมรับขึ้นมาเองว่ามันมีค่า ทองคำ หนึ่งบาทมีค่าเท่าไหร่ตอนนี้ หนักหนึ่งบาทมีค่าประมาณเท่าไหร่สองหมื่นใช่ไหมอันนี้คือเรายอมรับ ทำไมเรายอมรับว่าสองหมื่น เพราะคนเขาก็บอกว่าสองหมื่น เราราคาตลาดคือสองหมื่น ราคาตลาดเป็นว่าราคาที่ทุกคนยอมรับว่ามันคือสองหมื่น แต่จริงๆแล้ว ถ้าทุกคนไม่เห็นคุณค่าว่าทองคำมันสวยงามมันอยากได้เพชรเนี่ยเป็นเป็นแสนเป็นล้านเนี่ย ถ้าเราบอกว่ามันไม่มีค่าเราไม่ต้องการมันก็ไม่มีค่า เหมือนพระเครื่องนะพระเครื่อง องค์หนึ่งเป็นล้านเป็นสิบล้านเพราะเพราะอะไรแต่จริงๆเขาก็คือผงดินใช่ไหมครับปลุกเสก แต่คนยอมรับมูลค่านั้นขึ้นมาเอง นะ ถ้าเกิดทองคำวันหนึ่งเราเก็บได้ตามท้องถนน เป็นเหมือนก้อนหิน มันก็ไม่มีค่าสักบาทเดียวใช่ไหมไปเก็บเอาก็ได้ ดังนั้นเนี่ย ก็เหมือนกันว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราต้องคิดให้ออกว่า อ่ามูลค่าที่แท้จริงของมันเนี่ยอยู่ตรงไหนนะ การวางแผนการเงิน นะครับนักเล่นหุ้นบางคนแนะนำว่า ถ้าจะเก็บเงินไว้ในธนาคารเนี่ย ซื้อทองคำดีกว่า เพราะว่าอัตราดอกเบี้ยของเงินฝากทุกวันนี้กี่เปอร์เซ็นต์ใครทราบบ้าง อัตราดอกเบี้ยเงินฝากถ้าเราเป็นเงินฝาก อ่าเป็นคนธรรมดาเงินฝากธรรมดาเงี้ยออมทรัพย์ ออมทรัพย์สะสมทรัพย์เนี่ย นะครับ อัตราดอกเบี้ยไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ ศูนย์จุดเจ็ดห้า อะไรเงี้ย น้อยมากนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อัตราเงินเฟ้อ อยู่ที่ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นเอาเงินไปฝากไว้ในธนาคารเนี่ยก็เท่ากับเงินมันหายไปทุกทุกวันทุกวันทุกวัน เพราะว่าอัตราดอกเบี้ยเงินฝาก มันต่ำกว่าอัตราเงินเฟ้อ นะ อัตราดอกเบี้ยเงินฝาก เงินฝาก กับเงินเฟ้อ เงินฝากประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่เงินเฟ้อประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นเนี่ยการเอาเงินไปเก็บไว้ในธนาคารก็เท่ากับเงินเราหายไปทุกวันทุกวันบางคนก็เลยแนะนำว่าถ้าจะเอาเงินไปฝากนะ เอาเงินไปซื้อทองคำดีกว่า เพราะอย่างน้อยทุกปีเนี่ย ไม่นับช่วงวิกฤต นะที่มันราคาตกเนี่ยมันเป็นวิกฤต แต่ถ้าในระยะยาวเนี่ยทองคำเนี่ยราคาขึ้น นะราคาขึ้นมากกว่าอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและก็มากกว่าอัตราเงินเฟ้อด้วย นะ ทองคำขึ้นตั้งแต่หมื่นหมื่นห้าสองหมื่นใช่ไหม ช่วงเมื่อก่อนเนี่ยช่วงตรุษจีนก็จะขึ้นเพราะว่าคนนิยมซื้อทองคำไปเก็บไปให้ลูกหลานกัน นะ อัตราผลตอบแทนของทองคำเนี่ยก็เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป นะ ก็แล้วแต่ช่วง ดังนั้นเนี่ยคนฉลาดก็จะซื้อทองคำ อ้าวแล้วบอกซื้อทองคำแล้วก็ไม่มีเงินใช้เนี่ยไม่เอาไปฝากธนาคาร ก็จะใช้เมื่อไหร่ก็เอาทองคำไปขายเนี่ยเดินไปที่ร้านทองก็ขายได้แล้ว ใช่ไหมไม่ยากอะไรก็เหมือนไปที่ เอ ที เอ็ม อ่ะ ก็ไม่ต่างกันเพราะว่าทองคำเนี่ยมีสภาพคล่องสูง นะครับไม่เหมือนเพชรหรือที่ดินหรือ อะไรบางอย่างที่ต้องรอหาผู้ซื้อแต่ทองคำเนี่ยเดินไปเนี่ยซื้อได้แน่ๆมีคนซื้อแน่ๆนะครับทุกวัน หน้าที่ของเงินนะครับเงินมีประโยชน์ยังไงบ้าง นะ ที่นิยมกันก็มีอยู่สี่อย่างนะที่ หลักๆหน้าที่หลักๆอันแรกก็คือ รู้กันดีนะครับว่าเป็นสื่อกลางสื่อกลางก็เป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าใช่ไหม สื่อกลางของไฟฟ้าก็คืออะไรครับ สายไฟ นะระหว่างปลั๊กระหว่าง โรงงานไฟฟ้ามาถึงเครื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าเราเนี่ยก็คือสายไฟเป็นสื่อกลาง นะสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้า ก็คือเงินนะฮะนั่นเองนะครับ อันที่สองเป็นหน่วยวัดมูลค่าที่เป็นหน่วยกลางนะ เป็นหน่วยกลางที่ ที่ทำให้เกิดความง่ายและสะดวกถ้าเป็นสมัยก่อนเป็นไงฮะ ข้าวเป็นกิโลเป็นเกวียน เอามาแลกไก่เป็นตัว หน่วยมันคนละหน่วยกันบางครั้ง ไก่เป็นตัวเนี่ย ไก่หนึ่งปีกับไก่สองปีก็ตัวหนึ่งเหมือนกันแต่แต่แต่มูลค่าไม่เท่ากันอ่ะใช่ไหมไก่อายุวัวควาย ลูกวัวกับพ่อวัวเนี่ย คือเกิดความไม่สะดวกและไม่มีมาตรฐาน แต่ถ้าเป็นเงินเนี่ยชัดเจนบาท คุณจะเป็นไก่หรือเป็นอะไรก็เอาไปขายให้มันกลายเป็นเงินก่อน และสุดท้ายก็ตั้งราคาสินค้าขึ้นมาให้ให้มีหน่วยเดียวกันเป็นบาทเป็นอะไรมันก็จะสะดวก ในการซื้อขายแลกเปลี่ยน นะเพราะว่าเป็นหน่วยวัดมูลค่าที่ชัดเจน เวลาจะลงบันทึกนะ คนนี้มีคนนี้มีไก่ ห้าตัวคนนี้มีไก่สิบตัวเนี่ย บางครั้งไก่ห้าตัวจะมีค่ามากกว่าไก่สิบตัวก็ได้ มันขึ้นอยู่กับชนิดขึ้นอยู่กับอายุคุณภาพมาตรฐานของสินค้าด้วย ถ้าเป็นหน่วยเงินเนี่ยเวลาลงบันทึกลงบัญชีมันก็จะชัดเจนถูกต้อง แน่นอนนะครับ และนอกจากนั้นเงินเนี่ยยังเป็น หน่วยสะสมมูลค่าสะสมมูลค่าหมายความว่าในตัวมันเองเนี่ย เราสามารถเก็บสะสมไว้ได้ ไม่เน่าไม่เปื่อยใช่ไหม อ่าผัก เราปลูกมา ถ้าเราไม่เก็บรักษา อาจจะอยู่ได้แค่อ่าเจ็ดวันไม่กี่วันก็เน่าเปื่อยแต่ถ้าเราผักเราไปขาย กลายเป็นเงินเงินเราจะเก็บไว้หนึ่งปีสองปีมันก็ยังมีค่ามันอยู่ในตัวมันเอง นึกออกไหมครับ ก็ทำให้เกิดการสะสมทุนเกิดการสะสมทุน ถ้าเราจะไปซื้อถ้าสมมุติว่าถ้าทุกวันนี้ไม่มีเงินเนี่ย เราจะไปซื้อรถเบนซ์สักคันหนึ่งเนี่ย เราจะต้องสะสมผักยังไงอ่ะให้มัน พอเท่ากับเราไปซื้อรถเบนซ์อ่ะ สะอ้าวสะสมไปเจ็ดวันรอของใหม่ของเก่าเน่าแล้วสมมติเนี้ย แต่ถ้าเราไปแปลงเป็นเงินเป็นอะไรเงี้ยเราสามารถเก็บสะสมวันหนึ่งก็ถึงจุดที่ เราเอาไปเงินไปลงทุนไปไปสร้างอ่าธุรกิจ สร้างโรงงานดังนั้นเงินเนี่ยมีประโยชน์ด้วยก็คือว่าทำให้เศรษฐกิจเจริญเติบโตเพราะว่า เกิดการสะสมทุนได้สะสมทุนเพื่อจะไปลงทุนขยายเศรษฐกิจขยายธุรกิจในอนาคตนะ ในสมัยก่อนที่ยังไม่มีเงินเนี่ย เศรษฐกิจก็ไม่สามารถขยายได้มากเพราะว่าการสะสมทุนมันยาก นะ แต่พอมีเงินปุ๊บสะสมทุนได้ง่ายแล้วก็สะดวกเคลื่อนย้ายรวดเร็ว ทำให้การซื้อขายเนี่ยแทนที่จะ วันหนึ่งซื้อขายได้หนึ่งหนึ่งครั้งสมมตินะก็อาจจะเกิดการซื้อขายได้ร้อยครั้งพันครั้งเพราะว่ามันสะดวกรวดเร็ว สะดวกรวดเร็วสมมุติว่าเงินเนี่ย พันหนึ่งเนี้ยเบาไหมพกใส่กระเป๋าได้ แต่ถ้าเราจะหิ้วหิ้วไก่มาเนี่ยมูลค่าหนึ่งพันเนี่ย เราต้องหิ้วมากี่ตัว สิบตัวสมมตินะตัวละร้อย ลำบากนะ แล้วถ้าเราไปซื้ออย่างอื่นเนี้ย คอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยโอ้ลำบากเป็นหมื่นแต่พอเป็นเงินปุ๊บมันเกิดความสะดวกรวดเร็วในการซื้อขายทำให้การค้าเนี่ยมันเพิ่มพูนปริมาณการค้า ง่ายพอมันง่ายปุ๊บการค้ามันก็ อ่าปริมาณการซื้อขายมันก็เพิ่มเศรษฐกิจมันก็เดินเติบโตความร่ำรวยมันก็เร็วขึ้น ใช่ไหมเพราะซื้อขายได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้น และอีกอันหนึ่งเงินนะครับสุดท้ายก็เป็นมาตรฐานในการชำระ ชำระหนี้อ่าในการประมาประเมินเขาเรียกว่า คิดอัตราดอกเบี้ยเป็น ถ้าเรามีเงินมีหน่วยอย่างเงี้ย เรายืมเงินหนึ่งร้อยวันนี้ หนึ่งร้อยบาทวันนี้อีกหนึ่งปี เพื่อนเราต้องเอามาใช้เงินเรากี่บาทไม่ใช่หนึ่งร้อยบาทใช่ไหมเพราะมันมี ดอกเบี้ย มันต้องเป็นหนึ่งร้อยห้าบาทหนึ่งร้อยสิบบาทยืมเราไปปีหนึ่งมันมีดอกเบี้ยเงินกู้ถ้าพอเรามีเงินปุ๊บเราก็จะสะดวกในการคำนวณอัตราดอกเบี้ยการกู้ยืมการชำระเงินในอนาคต ก็จะง่ายเพราะว่าเรามีหน่วยมีมาตรฐานที่ชัดเจน นะถ้าเป็นสิ่งของสมัยก่อนเนี่ยคำนวณยากว่าปีหน้าเราจะเอาคนที่ยืมเราไปจะมาคืนเท่าไหร่อะไรไงเงี้ยมันพูดยากนะครับ ข้อดีข้อเสียของเงิน มีใครคิดข้อเสียของเงินได้บ้าง เงินมีข้อดีแล้วเมื่อกี้ ใครพูดใครเดาได้บ้างข้อเสียของเงิน แจกรางวัลหนึ่งชิ้น เงินมีข้อเสียอะไรบ้าง เดี๋ยว ใครสามารถมีตัวอย่างได้มากกว่านี้แจกรางวัลนะ ข้อดีของเงินอันแรกคือน้ำหนักเบาใช่ไหมเบาพกพาสะดวก นะยิ่งสมัยนี้เนี่ยแทบไม่ต้องพกเลยใช้บัตรเครดิต หรือซื้อทางอินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับ เงินหนึ่งล้านร้อยล้านก็อยู่ในแค่บัตรใบเดียว ไม่เน่าไม่เสีย ใช่ไหมครับ ดูแลรักษาง่าย สามารถแบ่งย่อยได้แบ่งย่อยเป็นมูลค่าย่อยๆสมมติมีควายตัวหนึ่งเนี่ย แต่เราจะไปซื้อไก่ตัวหนึ่งเนี่ยเราต้องไปตัดขาควาย ไปแลกไก่อ้าวแล้วควายตัวนั้นเหลือสามขาจะเดินยังไงใช่ไหมแต่ถ้าเรามีเงินอยู่หมื่นหนึ่งเราไปซื้อไก่ตัวหนึ่งแล้วก็เอาเงินไปร้อยเดียว ใช่ไหมมันสามารถแบ่งย่อยมาใช้ใช้ได้นะครับ ช่วยให้ซื้อขายสะดวกทุกที่ทุกเวลา กลางวันกลางคืน อ่าทุกที่ทุกเวลาสะดวกคนสมัยก่อนกว่าจะซื้อขายได้ต้องมานัดเจอกัน คนหนึ่งก็ต้องลากควายมาคนหนึ่งก็ต้องเอาลากข้าวมา มานัดเจอกันอ่าแลกกันเนี่ยมันลำบากนะแต่อันนี้มันคล่องตัวขึ้นนะครับ ก็ มีคนเสนอว่าเงินยังแสดงถึงแสดงถึงประวัติศาสตร์ได้ด้วย ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม เพราะอะไรอันนี้เดาได้ไหมเพราะอะไรเงินมันแสดงประวัติศาสตร์ เพราะมันมีรูปอยู่ใช่ไหมแบงค์เนี่ยบางคนสะสมส แตมจะเห็นว่าตั้งแต่อดีตเขาก็จะพิมพ์เรื่องราวเหตุการณ์เงินของแต่ละประเทศมันก็จะมีรูปสัญลักษณ์ เงินโรมันในอดีตมันก็แสดงบางครั้งในประวัติศาสตร์มันสอดแทรกอยู่ในเงินนะครับ แสดงถึงความมั่งคั่งของคน ใครมีเงินเยอะคนนั้นก็รวย นะแสดงบารมีแสดงความมั่งคั่ง เงินก็มีข้อเสีย นะข้อเสียคือ มูลค่าเนี่ยมันไม่คงที่ตาม ตัวเลขที่มันอยู่บนแบงก์อย่างที่บอกเพราะมันมีเงินเฟ้อแบงก์มันเขียนว่าหนึ่งร้อยบาท แต่ ห้าปีสิบปีมูลค่าไม่ได้เป็นหนึ่งร้อยบาทมันจะเหลือแค่แปดสิบบาทเจ็ดสิบบาท แม้ตัวเลขมันจะเขียนว่าหนึ่งร้อยเพราะมันมีเงินเฟ้ออยู่ นะหนึ่งร้อยเมื่อก่อนซื้อข้าวได้สองจาน พอไปอีกสิบปีจะซื้อข้าวได้จานเดียวเงี้ยมูลค่ามันลดลง นะครับถึงแม้ว่ามันไม่เน่าไม่เสียก็ตาม เงินเงินอันนี้เงินลงหมายความว่า บางครั้งเทคโนโลยีที่มันทันสมัยเกินไปเนี่ย บางครั้งเราไม่มีคนบางคนไม่มีเงินจริงๆนะ แต่ อ่า เขาเรียกว่าสร้างหลักฐานหรือสร้าง แสดงขึ้นมาแบบปลอมๆนะครับ คือบางครั้งเนี่ยคนไม่มีเงินจริงๆแต่ มีเงินแค่เป็นตัวเลขอยู่ในบัญชีแต่เงินจริงๆอาจจะไม่มีก็ได้ หรือธนาคารอย่างเงี้ย เดี๋ยวถ้าเราจะเรียนต่อไปเนี่ยธนาคารสามารถ ผลิตเงินขึ้นมาเอง ธนาคารมีเงินฝากแค่ หนึ่งพัน บาทแต่สามารถเอาไปปล่อยกู้กลายเป็น ห้าพัน บาทได้ทั้งที่เงินจริงๆมีแค่พันเดียว ถ้าวันหนึ่งคนถอนเงินคืนหมดนะธนาคารเจ๊ง เพราะธนาคารไม่มีเงินจริงๆนะ มันเป็นแค่ตัวเลขในบัญชี แต่ไอตัวที่เป็นเงินจริงๆอ่ะมันไม่มีมันเป็นความเชื่อมันเป็นเครดิตต่อกันไปเรื่อยๆทำให้เงินจริงๆมีพันเดียวแต่ธนาคารพาณิชย์สามารถไปปล่อยกู้จนกลายเป็น สี่พัน บาทได้ นะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีสูตรคำนวณง่ายๆว่าเงินเท่านี้จะกลายเป็นเงินเท่าไหร่ได้นะ เงินบางครั้งก็ทำให้คนเนี่ยมอมเมา ไปเห็นคุณค่าว่าชีวิตนี้อยู่เพื่อเงิน ทั้งที่เราย้อนไปในอดีตเนี่ย มันไม่มีเงิน ก่อนหน้านี้ย้อนไปอดีตมันเงินมันไม่มีนะคนเราไม่ได้อยู่เพื่อเงินไม่ได้สร้างเกิดมาเพื่อหาเงินแต่พอ มีเงินปุ๊บ คนบางคนก็เลยบอกเงินเป็นพระเจ้า เงินเป็นเป้าหมายทุกอย่าง ในชีวิตนะซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ เราต้องใช้เงินให้มันเป็นเครื่องมือในการให้เรามีความสุข แต่อย่าให้มันเป็นความทุกข์นะครับ เพราะว่าเราไปหาเงิน อย่างที่เราเรียนไปบทที่แล้วเนี่ย ทุกอย่างไม่ได้วัดด้วยเงินใช่ไหม จี ดี พี จี ดี พี มันวัดแต่เงินแต่มันไม่ได้วัดความสุขมันไม่ได้วัด สุขภาพ ที่ดีสิ่งแวดล้อมที่ดี บางครั้งเงินก็ไม่ไม่ได้เป็นคำตอบทุกอย่างนะครับ และเงิน เมื่อก่อนเงินเป็นตัวกลางในแลกเปลี่ยนสินค้า แต่พอปัจจุบันยุคปัจจุบันเงินกลายเป็นสินค้า คนเอาเงินมาค้าขายอีกทีหนึ่ง ค้าเงิน ใครรู้จักบ้างค้าเงิน ก็คืออัตราแลกเปลี่ยนใช่ไหม กลายเป็นว่าเงินกลายเป็นสินค้าจากที่เมื่อก่อนเงินเป็นแค่ตัวกลางแต่เงินกลายเป็นสินค้า สมมุติว่าเราเล่นเงินดอลลาร์ ตอนนี้เงินดอลลาร์สามสิบบาท เราคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจอเมริกา หรือในอนาคตเนี่ยค่าเงินดอลลาร์มันจะ แข็งขึ้น กลายเป็นเอ่อเอ่อ เราจะแลกเงินดอลลาร์ได้มากขึ้นจากที่สามสิบบาทกลายเป็น หนึ่งดอลลาร์เท่ากับสามสิบบาทจะกลายเป็นหนึ่งดอลลาร์เท่ากับสี่สิบห้าบาท เราก็ซื้อเงินหนึ่งดอลลาร์เก็บไว้ หนึ่งล้านดอลลาร์ เป็นเงินสามสิบล้านบาทพอผ่านไปหนึ่งปี กลายเป็นสี่สิบห้าล้านบาทเท่ากับว่าเรากำไรสิบห้าล้านบาท เพราะว่าอัตราแลกเปลี่ยนมันเปลี่ยนอันนี้ก็คือการเอาเงินเป็นการค้าเอาเงินกลายเป็นสินค้า นะครับ ทำให้มันกลายเป็นระบบนายทุนขึ้นมา เงิน ปลอม พอมีเงินก็มีคนผลิตแบงค์ปลอม นะ ไก่ปลอมควายปลอมมีไหม จูงมาแลกก็รู้ว่านี่มันปลอมนี่ กระดาษแต่เงินปลอมมันทำได้นะปริ้นสวยๆใช่ป่ะครับเออเนี่ยมันก็มีข้อบางคนก็เลยปลอมขึ้นมา อ่ามีใครนึก ข้อเสียได้มากกว่านี้ไหม แจกรางวัลนะ รางวัลยังเหลืออยู่ ข้อดีก็ได้ข้อดีหรือข้อเสียก็ได้ มีไหม
เงินหล่นหาย
อะไรนะ
เงินหล่นหายไง
หล่นหาย หล่นหายหมายความว่าพอมันเบามันเล็กมันก็หล่นได้หายได้ อืมก็ มีเหตุผล ถ้าไม่มีใครตอบได้มากกว่านี้ มีไหมมีใครตอบได้มากกว่านี้ไหม อ่ะข้างหลังครับผม
กระจายชิงทรัพย์
กระจาย
ชิงทรัพย์ปล้น
อ๋อก็เกิดการปล้นชิงได้ ชิงทรัพย์ เป็นข้อเสียใช่ไหม คือปล้นง่าย ชิงทรัพย์ง่าย อืมเพราะอ่าสูสีนะสูสี <laughs> แจกสองรางวัลดีไหม มีไหมมีไหม มีอีกไหมครับ ไม่มีนะ ไม่มีก็ไม่มี แจกสองรางวัลแล้วกัน นานๆแจกที